สวัสดีครับเสาร์วันอาทิตย์ มื้อนี้ได้มาวัดจังหันวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเฮา ครับสาธุอนุโมทนานำกันเด้อเพื่อนๆ ผู้บ่ได้มา รับบุญนำกันครับ
พระพุทธองค์บัญญัติไว้ให้เฮามานำมาประพฤติปฏิบัติ เพื่อเป็น ให้มันเป็นระเบียบ เป็นระเบียบเป็น ความดีงามกับพระสงฆ์นั่นแหละ แล้วว่าการนุ่งห่มต่างๆการนุ่งการไปการมา แม้แต่การเดินนั่งนอนยืนเดินนั่งนอนต้องมี ให้ฮู้เมื่อคิงเจ้าของว่าเจ้าของได้เนี่ยย่างเฮ็ดหยังอยู่คือย่าง ย่างไปฮู้เมื่อคิงว่าย่างย่างอยู่ในอาการนี้หยังก็ต้องให้ฮู้จัก สำรวมบ่ การเข้าไปในบ้านก็จะทอดสายตาลงประมาณเท่าใดเดินอยู่เจ้าของเดินไปในอาการสำรวมบ่แม้แต่ใส่ผ้าสบงเนี่ยพระสงฆ์เนี่ยใส่ผ้าสบงนำต้องให้เลยเข้าลงหน่อยนึง นั่งมันนงเป็นนั่นเลยเข้าลงหน่อยนึงต้องมีสายตะพด อยู่ในกุฏิ พระสงฆ์องค์เจ้าก็ต้องระมัดระวังตัวเองเมื่อมาสิไปแก้เสียแก้ผ้าวี่เบื่อเบื่อเลย อังสาเนี่ยพ่อไอ้ป่านเคยเห็นอาตมาถอดอังสาเนี่ยน้ำวัดบ่ แต่มาอยู่น้ำเนี่ย
บ่เคยเห็นครับ
ส่วนใหญ่สิจะได้ แม้แต่อยู่น้ำกุฏิฮะเรื่องเดียวแต่มาต้องผ่านพระหรือนั่นไปมีผ้า ว่า มันจะดูบ่เหมาะสมทางเดียวมีญาติมีโยมอังสาเนี่ยพยายามต้องใส่ อย่าไปถอดถอดมาได้ก็อย่าถอด อย่างระวังของเฮามันอยู่ใน อันอยู่ในกุฏิเจ้าของกันก็ทางว่าอยู่แต่ว่าอันนี้วัน ต้องอ่านศึกษาสัตว์บ่ฮู้ บ่ฮู้บ่ฮู้ก็สิไป นั่นบ่ได้ ต้องอันนี้เฮาต้องสำเนียกจังหน่อยเป็นพระสงฆ์เฮานี่ก็ได้พระสงฆ์เฮานี่ล่ะต้องสำเนียกสำรวมตัวเองจังหน่อย เพื่อศรัทธาญาติโยมนั่นล่ะเพื่อ ให้มันสมกับ เป็นสิ่งที่เขาเจ้าให้ทักษิณานุปทานเฮามา สมกับเขาเจ้าให้ทานเฮามานั่นนะ มันสมกับเจ้าเขาเจ้าให้สิ่งให้ของมาสิ่งของที่เขาเจ้าใส่บาตรมาต้องรักนะอย่าไปทิ้งของขว้างอย่าไปเฮ็ดทิ้งเฮ็ดขว้างนะ ต้องดูแลช่วยกัน บ่แม่นว่าหน้าที่ แต่นำเจ้าอาวาสนำเจ็บเอาได้หั่นเป็นสาบเป็นเสื้อบ่นี่ ต้องระมัดระวังไม่ต้องเจ้าของไปปูเองก็ต้องเก็บผ้า บ่เจ้าของเอาไปเฮ็ดหรอกบ่เจ็บของเจ็บต่างๆอาบัติได้เนี่ยบ่ปาน พระอาบัติทุกบทเนี่ยมันบ่รู้เด้หันบ่รู้จักนี่ มันต้องพากัน ดูแล เครื่องอยู่เจ้าของคือเครื่องอยู่ของพระน่ะพวกนี้ หนึ่งหันบ่รู้จัก หันบ่รู้จักหันบ่รู้จักปฏิบัติธรรมน่ะมันบ่มีเครื่องอยู่แล้วก็อยู่ยากที่พระบัด เกิดบ่ศรัทธาที่พ่อปานมันทั้งที่ว่าของดีนำเจ้าของเบิดเจ้าของบ่หัวซ่ารักษา ซ้ำกันแล้วก็บัด ฆราวาสเช่าบทว่าเขา ถึงทีเหงาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ในของดีอยู่แล้วบ่ ยามอาราธนาศีลอามาพันเต รับเอาไตรสรณคมเป็นที่เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง แต่ว่าบัดยามนั้นมันไปเอาพุ่นน่ะ ภูเขาบ้างป่าไม้บ้าง รุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะเป็นที่พึ่งพุ่นน่ะ พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกไว้ว่านั่นบัดไปเอาซุ่มนั่นซะ บัดยามเว้าบัดเว้าอยู่ รับอยู่ศีลห้าข้อห้าศีลห้าจักเบิดรับเอาอามะพันเต แต่ว่าจวนตัวเขามาทิ่มของดีที่บ้านพ่อใหญ่บ้าน ซ้ำกันแล้วกับพระสงฆ์บ่ฮู้จัก บ่ฮู้จักสิกขาบทของตัวเองบ่เฮ็ดบ่ฮู้จักรักษาบ่ฮู้จักประพฤติปฏิบัติแบบบ่มีเครื่องอยู่ กลายเป็นบ่ดีที่ของดีๆเห็นบ่ บ่เฮ็ดเอาบ่อ่านบ่ศึกษาครูบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยพูดอะไรลงมาแต่ภูมิมันภูมิวัดต่างๆอยู่ไสก็ตามศึกษาเบิ่ง เพิ่นเจริญได้ย้อนหยังศรัทธามาจากไสเพิ่นไปอยู่นำภูนำเขาหรืออยู่ไสคนคือไป คนคือศรัทธาเพิ่นเพิ่นเฮ็ดอีหยังเพิ่นรักที่จริงของผู้มันง่ายๆเอาสรุปให้ได้ศีลสมาธิปัญญาของเพิ่นเท่านั้นเอง ของดีเพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่น คนน่ะนำไปปฏิบัติก็ได้ผล ก็ได้ผลแต่ว่าซุมื้อนี่ เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็ออกข่าวแล้ว มีสำนักจ่อยว่านบ่แม่นพระเห็นมีโอกาสบวชเข้ามาแล้ว ต้องจังใดก็ ให้ดูแลซอยกันให้ความร่วมมือกันในเพื่อให้มันเป็นระเบียบ เฮาก็ จัง การนุ่งห่มต่างๆต่อไปเกิดมีพระใหม่เข้ามาเนี่ยพอปานเขาก็ต้องเบิ่งผู้พี่เนี่ย ผู้พี่หันบ่เห็นเนี่ยบ่มีแนวสิไปบอกเขาเด้
เบิ่งผู้อยู่หัวแถว
บอกเขาก็บ่ได้ บ่มีแนวสิไปบอก
ครับ
มันก็เลยเป็นบ่มีความปัญญามันก็บ่เกิดได้บัด เพราะฉะนั้นก็ต้องซอยกันอยู่เนาะ เอามื้อนี้ก็สมควรแก่เวลาก็เอาส่ำนี้ล่ะ ต่อไปอาตมาจะได้ให้พร ยะถา วาริวหาปุราปาริปุ นติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิทังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสัพเพวเรนตุสังกปา จันโทปนาราโสยะธามณิโชติราโสยะธา โควินาสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะธนาเสเรสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังอายุวัตโกธนวัตโกเสริวัน
โกยสวาทโก ภารวาทโก วันวาทโกสุขวาทโก ทุกขโลกภยา
พระโมเว้าดังๆในแม่หลวงตาสุภาพก็ได้ นะป้อม
อันตรายาปิวินาสันตุเตชะสาชยสิทธิธนังลาภัง
ภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโวเตจะยสวาสตวะ
สาจะอายุ
วสิทธิปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีปวันตุเตภวตุสัพ
มังคลัง ขันตุ
ตุสัพพเทวตาสัพ
ธรรมา
นุภาเวนัสทธาโสทีปวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเท
ตา
พระสังฆา นุภาเวนัสทธาโสที
ภาวันตุเต
อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัฏฐายโกนุตตราจาริโยปการะจมาตาปิตาจจตกาปิยมะมังสุริโย
จันทิมาราชา
คุณวันตานาราปิจาระมะมาราจาอินตาจันตุโลปกาลจเทวตายมวิตามนุสัจมัทตาเวริกาปิจาสเป
ตาสุขีโหตุปุญญานิ
ปกตานิเมสุขังจติเวทังเตตุกิปังปะเบทโวมาตังอิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนาจา
ปานิสุระเตเจรัตนังปาทานาเสสนังเมปัญจมิ
เทศมันว่าเอาจังได๋ นี่เอาอยู่ติ สาธุ โอ้สามวัด สี่วัดพ่อใหญ่ป่าน
ที่สำนัก
ก็สิเป็นสี่เหมือนตัว ลงไปคนละหม่องละบ่อนแหม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ฟังไม่ออกเพิ่นเว้านำกันเอา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
นั่นเห็นบ่พร้อมกันดี
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อันลืม เอาโมทนาบุญนำมันเจ้าภาพและแม่ตู้แม่ยายเด้อแม่ ดวงแม่สำแม่บัวเลยแม่ยายทุกคนนะโมทนาบุญนำเจ้าภาพ
ครับ
ผู้จะเป็นสะพานบุญกัน
มา ทำบุญจังหันวัดโพธาราม
คุณพ่อปานนี่ล่ะ เพิ่นไปบอกเพราะว่าอาตมาว่าโทรไปหาเพิ่นพ่อปาน
บ้านสร้างแป้นเฮา โมทนา
ว่าสิปิด
จบลงแล้วครับ
ประตูด้านหลังแต่ว่าสิจงไว้
สาธุกันเด้อ สาธุบุญนำกันครับผม
จักเม็ดนึงนี่ล่ะพอได้เอาขยะสิเปลี่ยนหม่องทิ้งขยะมาไว้นี่ก็พอได้ให้คนเขาออกนำก็สิเฮ็ดเป็นประตูเปิดปิดได้ใส่กุญแจล็อกยามมื้อแลง พ่อบานก็เลยไปเป็นภาระธุระให้ ไป